ค่ะเอ่อเอาใหม่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Insidious สามกันวันนี้เรามีแขกรับเชิญคือ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ไม่บอกชื่อค่ะ
อันนี้ไม่เห็นนะ
อืม ชื่อคุณชื่อกิ่งนะคะ
เออ มีช่องหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Insidious กัน ถ้าเกิดคลิปมันตัดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ เล่นแบบใช้แว่นสามมิตินะ
อันนี้แว่นดิฉันนะคะ
มัน
ไม่ใช่แว่นคุณครีม
เออน่ะ
คุณครีมจะมาเล่นด้วย
ตาดัน
โอ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด
ฮะ
มันหลุดมันหลุด
เอามันหลุดเหรอ
เออ ไปเดิน เออติดละ
เดี๋ยวเราเปิดเพลงให้นะคะ
ไปเดินเดิน
คุณกิ่งคะ
จมูก
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้
ค่ะ โอเคแล้วทำไงต่อวะ กด ว้าย
โอเคมาแล้วนะคะคุณกิ่ง ตอนแรกคุณกิ่งเล่นก่อนแล้วจบแล้วดิฉันเล่น
อุ้ยทำไมมันไปเร็วมากเลยอ่ะ ไอ้ อ้า เฮ้ย ภาพขาว
เราจะมีเพลงให้
ค่ะเดี๋ยวฉันจะพยายามอดทนไว้ นึกว่าเพลงในหน้าจอเมื่อกี้ปิดปิดปิดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องความร้อน อาจจะมีเสียงกรีดด้วยนะ
เพราะว่าเรากลัวมาก
เออ รถ อะไรอะไร อาจจะมีคำหยาบคายมากมาย
Pronto para ouvir isso. Podemos perder tempo. Prepare você.
ว่าเหมือนเราเป็นผู้ชาย
Você está vulnerável. Você saiu do seu corpo, deixou para trás um recipiente vazio.
ดีสิ แม่ หมอ
Eles querem usar o seu recipiente, usar você como um portal para a luz e uma chance para viver
เราต้องฟังแม่ หมอนะคะ
de novo.
เฮ้ย
Essas são as almas torturadas dos mortos. Elas existem nas trevas, um lugar da nossa compreensão física do mundo como ele é.
เรากลัวแล้วเรามาเล่น
ก็เราอยาก ลองค่ะ
Eu chamo de o mais distante.
ก็คือเรามีการบ้าน
Sabem que você está aqui, eles podem farejar e eles querem você.
ไม่ได้ ทำ แม่คุณกิ่งมาแล้วค่ะ
Quieto!
เฮ้ย
Não respire! Eles vindo.
แม่หมอมีพลัง
ยังไม่ได้เล่นนะ
Centre-se em mim, ouça minhas palavras. Eles querem o que você quer. A sua alma, a única coisa que torna você mais forte.
แม่หมอพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
Eles estão aqui.
แม่หมอผมให้
Saiam daqui! Fora!
Aproxime-se, preste atenção. Eu não posso deter.
ที่ทำอะไร อ่ะ นะ
Só você pode fazer isso.
โอ้
Mantenha-se forte, aconteça o que acontecer.
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยพี่เข้ามาได้ไงอ่ะ
Se você evocar um dos mortos, todos poderão lhe ouvir.
ไม่รู้เลย
Você deve evocar vivos. Só os vivos podem levar você de volta para casa.
โอ้โหเล่นในโลก Insidious เห็นไหมคะก็คือ Insidious ที่มันมีแสงไฟไฟโอ้ยมีวิญญาณด้วย เฮ้ย ตรงนี้ใกล้มากเลยอ่ะ
ผีโพหน้ามัน
ยัง เฮ้ยมือข้างนั้น
Não há saída, nem na morte.
จบแล้วเย้ ต่อไปตามคุณคีนะคะ
โอเค
เห็นหน้าเขาเนี่ย
ไม่เห็น เดี๋ยวมาต่อกันนะ โอเคกลับมาต่อกัน
คุณคีกำลังนั่งเขียนโชว์อย่างสบายใจ
อ้าว แป๊บหนึ่ง